お前はもう死んでいる。何？
แถว ใบนะคะ เอาแล้วครับฉีดเข้าไปแล้วครับ ไม่เจ็บเลย สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนตอนนี้นะคะ เรามารอเพื่อนๆนะคะ รอให้มาครบเราจะได้ไปฉีดพร้อมกัน
ตอนนี้กี่คนแล้วคะ
ตอนนี้กี่คน1 2 3 4 5 6 6 คนค่ะ
お前はもう死んでいる。何？
เราต้องมีทั้งหมด7คนเพื่อนเราหรือ9 8
ตอนนี้นะคะ
ตอนนี้นะคะเราก็ต่อคิวอยู่นะคะ
เด็กนรก ไม่เวลาพูดอะไรให้ระมัดระวังใช้เวลาประมาณ1 ชั่วโมงดูแลตัวเอง
สวัสดีค่ะเพื่อนๆ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เพื่อนๆไม่สนใจค่ะ กูไม่ให้พูดคำหยาบนะคะ ซีปางกิฟ สวัสดีค่ะ 48พัดลมนี่เลยอ่ะแล้วเดี๋ยวเราก็จะไปลงทะเบียนอีกทีตรงนั้น นะคะ แล้วเขาก็จะแจกน้ำ1 ขวด 1 ขวดถ้วน ไม่โฟกัส ไม่เป็นไร โอเคค่ะ ทุกคนหลังจากโดนพัดลมเป่าผมนะ ผมก็จะแปลกๆหน่อย แล้วก็ไฟเซอร์เข็ม2จะฉีดละ เป็นไงไม่รู้ แต่ที่ดีก็คือเราได้นั่งแถวเดียวกับเพื่อน คือปังมาก แต่ผมแย่มากเลยอ่ะ พัดลมเป่าเว้ย อุ้ยทุกคนคือเราพูดกับกล้องแล้วคนมองว่าเราว่าเขาดิ อ่ะ
ว่าจังว่ามึง
นี่นะคะ ฉีดยาก็จะเป็นรถเข็นแล้วก็มีพี่พยาบาลกับคุณหมอฉีด แล้วก็จะเลื่อนมาเรื่อยๆ ตอนนี้ก็ยังอยู่ที่คนแรกสุดนะคะ เราเป็นคนสุดท้ายของแถวเลยดูเพื่อนๆเรา อันนี้ก็อีกแถวนึง นี่ก็อีกแถวนึง อัปเดตเข็ม2นะทุกคน รู้สึกว่าตอนแทงเข็มอะปักเจ็บกว่าคราวแรก แต่ว่าตอนเดินยาไม่เท่าไหร่ มาฟังเสียงของเพื่อนเรากัน
เจ็บมากค่ะ
ยังไงคะ
ไม่ไหวแล้ว
อย่าขนาดนั้นเลยเหรอ
ระนวย
ระนวยนะคะ ตอนนี้นะคะ เราก็ต้องนั่งรออาการประมาณ 30 นาที เราสู้ๆทุกคน เพื่อนเรานะคะเพิ่งมาถึง <laughs> ผมก็คือครูไม่ให้ตัดนั่นแหละ ค่ะครบนาทีแล้วเขาก็จะมาวัดความดัน นะคะ ก็จะได้กลับบ้านเลย